กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งาน
ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน ทอดณ วัดหลังสวน ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี กำหนดการ วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา ตั้งองค์กฐิน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชองค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แห่องค์กฐินเวียนรอบอุโบสถ เวลา สิบสองนาฬิกา พิธีทอดกฐินสามัคคี เจ้าภาพกฐิน คุณสรชัดลาภรวย คุณพัติรัตน์มิทินพร้อมครอบครัว ร้านสมศักดิ์คาออดิโอพระพุทธบาท ประธานอุปถัมภ์ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกองบุญกฐิน กองบุญละ หนึ่งพัน บาท ท่านจะได้รับพระปิดตา รุ่นเมตตาบารมีครู และสติกเกอร์รูปเคารพพระครูสุนทรกิติยานุรักษ์ หลวงพ่อบุรี จารุวโน หรือร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ และบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุวัดหลังสวน ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพกองบุญกฐินได้ที่ไวยาวัจกร และคณะกรรมการวัดหลังสวน โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง หก ศูนย์ ห้า ห้า หรือร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สาม คุณธวัชชัย หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก วัดหลังสวน ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี หรือร่วมบุญโอนผ่านธนาคารได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดหลังสวน เลขที่บัญชี เก้า แปด หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า วัตถุประสงค์ เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ และบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ที่วัดหลังสวน ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี
หอบใจล้วนๆมาวัดหลังสวนด้วยใจ กราบหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ มาไหว้ ขอพรทอดนี้ ตำบลบ้านกลับ น้องโนนสระบุรี ลูกมาพึ่งบารมีหลวงพ่อบุรีจารุวโน ต่อเติมความหวังจงช่วยชี้ทางให้ที เปิดดู